สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแรปรัวเกี่ยวกับ glycolysis ซึ่ง glycolysis นี้เป็นกระบวนการที่ค่อนลึกมาก จนถึงกระบวนการที่มีการเปลี่ยนสสารโดยกระบวนการอะไร ซึ่งมีกระบวนการย่อยเยอะ เป็นเกิน 10 ขั้นตอน เริ่มแรกก็คือ การที่เราจะสลายพลังงานและน้ำตาลก็ต้องมีกลูโคส กลูโคสเนี่ยมี 6 คาร์บอนก่อน หลังจากนั้นกลูโคส6คาร์บอนเนี่ยเราเนี่ยจะเปลี่ยนต่อจากกลูโคสกลายเป็นกลูโคส6ฟอสเฟตโดยการที่มันจะเปลี่ยนกระบวนการเรียกว่าเฮกโซไคเนส กระบวนการนั้นจะมีการ ATP เปลี่ยนเป็น ADP บวก PI หมายถึงว่าเราดึงฟอสเฟตออกทำให้ ATP ที่หมายถึงอะดีโนซีนไตรฟอสเฟตเป็นอะดีโนซีนไดฟอสเฟตบวก PI หรือว่าฟอสเฟตตัวหนึ่ง หลังจากนั้นมันก็จะมีการเปลี่ยนต่อหลังจากกลูโคส6ฟอสเฟตที่เปลี่ยนกระบวนการโดยเฮกโซไคเนส จากกลูโคสธรรมดาก็จะเปลี่ยนต่อโดยการเปลี่ยนกระบวนการฟอสโฟกลูโคส ไอโซเมเรสหมายถึงการเปลี่ยนไอโซเมอร์ซึ่งการเปลี่ยนไอโซเมอร์ก็คือการเปลี่ยนกลูโคสนี่เนี่ยเป็นฟรักโทส ก็เลยกลายเป็นฟรักโทส6ฟอสเฟตแทนจากกลูโคส6ฟอสเฟต ซึ่งต่อไปก็คือฟรักโทส6ฟอสเฟตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนกระบวนการโดยการ ADP เนี่ยจะเป็น ADP บวก PI หมายถึงว่าดึงฟอสเฟตออกอีกหนึ่งตัวทำให้ฟรักโทส6ฟอสเฟตจะกลายเป็นฟรักโทส1 6ฟอสเฟตเพราะมีการเปลี่ยนตำแหน่งในเรื่องของฟอสเฟตเข้ามาเพิ่ม หลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการไอ้ตรงเนี้ยก่อนฟรักโทส6ฟอสเฟตจะเป็นฟรักโทส1 6ฟอสเฟตเนี่ยหรือบิสฟอสเฟตเนี่ย เขาจะเรียกว่า ฟอสโฟฟรักโทไคเนสซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีกระบวนการเปลี่ยนต่ออีก นอกจากฟรักโทส1 6บิสฟอสเฟตที่มี 6 คาร์บอนเหมือนกัน ก็จะมีการแยกส่วนออกมาก็คือ แยกเป็น2ส่วน ส่วนของ ไดไฮดรอกซิลอะซิโตนนั้นเราไม่ต้องสนใจ แล้วจะมีไกกลีเซอรอลดีไฮด์3ฟอสเฟตตรงนี้เนี่ยที่เราจะไปดูต่อ ก็คือมีการเปลี่ยนกลับเลยเปลี่ยน NAD ซึ่ง NAD บวกเนี่ยมันหมายถึงตัวพลังงานที่สูงกว่า ADP ทั่วไป มันจะมีการเปลี่ยนจาก NAD บวกเนี่ยกลายเป็น NADH บวก H หรือโปรตอนตัวหนึ่งพอรวมกันก็จะเป็น NADH2 กระบวนการนี้ก็จะมีกระบวนการที่เขาเรียกว่า กลีเซอรอลดีไฮด์ ฟอสเฟตดีไฮโดรจีเนสเนี่ยตรงนี้ชื่อยาวมากไม่ต้องสนใจ มันคือการเปลี่ยนของไอ้ตรง กลีเซอรอลแล้วก็ฟอสเฟตนะครับแล้วก็ตรงต่อไปก็คือพอมันเปลี่ยนจาก กลีเซอรอลดีไฮด์3ฟอสเฟตก็จะเป็น 1,3 ฟอสโฟกลีเซอเรตนั่นแหละ ซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนต่ออีกทีพอมันเปลี่ยนเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลับกันแล้ว ตอนแรกเนี่ยเราเปลี่ยน ATP เนี่ยกลายเป็น ADP บวก PI ตอนนี้จะเปลี่ยนจาก ADP บวก PI กลายเป็น ATP แทน เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้เขาจะเรียกว่า phosphoglycerate หรือไคเนส phosphoglycerate ไคเนสเนี่ยมันก็จะหมายถึงการเปลี่ยนกระบวนการจาก 1,3 ฟอสโฟกลีเซอเรตกลายเป็น 3 ฟอสโฟกลีเซอเรตเพราะเป็นการ ดึงเอาฟอสเฟตออก ต่อไปก็คือกระบวนการ3 phosphoglycerate เนี่ยก็มีกระบวนการที่เขาเรียกว่า phosphoglycerate mutase mutase เนี่ยเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างมันบางส่วน คือการย้ายฟอสเฟตบางส่วนไปอยู่คนละตำแหน่งกันจาก 3 กลายเป็น2เนี่ยหมายถึงคนละตำแหน่งกันในเรื่องของโครงสร้างเคมี คือเราเปลี่ยนใช่ไหมเมื่อกี้เราเปลี่ยนจาก3 phosphoglycerate กลายเป็น2 phospho แล้ว โดยกระบวนการที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนแค่ไอโซเมอร์มัน แต่เป็นแบบ mutase ซึ่งต่อไปก็คือ2 phosphoglycerate จะเปลี่ยนกระบวนการโดยใช้น้ำนี่แหละกระบวนการเขาจะเรียกว่า enolase ซึ่ง enolase เนี่ยก็จะเป็นกับ phosphoenolpyruvate แล้ว หลังจากที่เราเปลี่ยนจาก2 phosphoglycerate ก็จะกลายเป็น phosphoenolpyruvate แล้ว พอ phosphoenolpyruvate ก็จะเปลี่ยนต่อหลังจากที่ ADP บวก PI เนี่ย เราจะเอาฟอสเฟตดึงออกทำให้จากที่มันเป็น phosphoenolpyruvate อ่ะก็เอาฟอสเฟตออกก็กลายเป็น pyruvate ธรรมดาตัวเดียว ซึ่งมันจะเป็นกระบวนการที่เขาเรียกว่า pyruvate kinase ตรงนี้ก็จะจบกระบวนการจากการที่น้ำตาลกลายเป็น pyruvate แล้ว เพราะจะมี pyruvate อยู่ทั้งหมด2คา2โมเลกุล เราจะได้ pyruvate 2อันนะ ไปเข้ากระบวนการ เพราะฉะนั้นกลูโคส1อันจะได้ pyruvate 2อัน จบกระบวนการการสลายน้ำตาลแบบเบื้องต้นก่อนจะไปเข้าสู่ในส่วนของกระบวนการอะซิลโคเอนไซม์ A แล้วก็เข้าไปสู่ของวัฏจักร Krebs cycle ก็จบประมาณนี้